คีย์บอร์ดตัวนี้ผมนิยามว่าตัวท็อปตัวจบตัวสุดเลยครับ คีย์บอร์ด magnetic สมัยนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาถึงจุดนี้กันแล้วนะครับ Rapid Trigger ตัวเนี้ยปรับได้ต่ำสุดที่ 0.001 มิลลิเมตรเลย คือไม่รู้มันจะต่ำอะไรขนาดนั้นนะครับ และคีย์บอร์ดตัวเนี้ยเราก็สามารถแต่ง gadget ของคีย์บอร์ดได้ด้วยนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้คือ IYX Polar 75 ครับ และตอนนี้นะครับช่องเราสามารถเปิดระบบ Membership ได้แล้วนะครับราคาเดียว 20 บาท ชื่อว่า FC ตัวน้อยนะครับในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเป็น FC ตัวเป้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่สมัครนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษก็คือได้เห็นโพสต์เบื้องหลังการทำงานของผมนะครับแล้วก็spoil คลิปใหม่ก่อนที่จะลงนะครับแล้วก็ได้รับยศ FC ตัวน้อยใน Discord นะครับและทุกคนก็จะมีชื่ออยู่ท้ายคลิปทุกคนเลยนะครับใครสนใจก็สามารถสมัครเพื่อมาสนับสนุนผมได้เลยนะครับหรือจะสนับสนุนง่ายๆ ก็แค่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง IYX แล้วก็ Bigpenguin ด้วยนะครับที่จะส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งานนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ IYX ก็เป็นแบรนด์ลูกของ IROK แล้วก็ CarotMas นะครับ IYX เขาจะเน้นคุณภาพที่พรีเมียม IROK เขาจะอยู่กลางๆ ระหว่างคุ้มค่าแล้วก็พรีเมียมครับส่วน CarotMas เขาจะเน้นไปที่ความคุ้มค่าแล้วก็ performance ที่ดีครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องตัวนี้กันเลยครับ กล่องตัวนี้เขาก็จะมาในสไตล์ของ IYX เลยนะครับ ดีไซน์กล่องเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีตั้งแต่มูซีรีส์แล้วนะครับ เปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับโฟม 1 ชั้นนะครับ พอออกเราก็จะเจอกับฝาครอบกันฝุ่น อันนี้ดีงามมากนะครับ ถือว่าคงคอนเซปต์ได้ดีเลย ตัวคีย์บอร์ดสายคล้องเขาจะติดมากับตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับ และที่ผมว้าวมากๆเลยคือคีย์บอร์ดตัวเนี้ยเขาให้สาย USB ที่เป็นสายคอยมาให้ด้วย แล้วไม่ใช่สายคอยธรรมดาครับ ตรงหัว Type C จนถึง connector เนี่ยจะเป็นแบบ RGB ด้วย แล้วก็คีย์บอร์ดตัวเนี้ยเขาจะแต่ง gadget ได้นะครับเขาก็จะให้อุปกรณ์พวกแม่เหล็ก แล้วก็สปริงมา แล้วก็ที่ดึงสวิตช์กับ keycap สุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ คีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดไซส์ 75%มีทั้งหมด 81 ปุ่มครับ แล้วก็สีที่เขามีวางขายเนี่ยก็จะมีสีดำ สีขาว ชมพู แล้วก็น้ำเงินครับ แล้วก็ keycap เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ ของผมที่ได้มาจะเป็นสีน้ำเงินกับ keycap metallic ครับ คีย์บอร์ดตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อโหมดเดียวนะครับ คือการเชื่อมต่อแบบสาย งานวัสดุเคสทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ top case เขาก็จะทำลวดลายเป็นโลโก้ของ IYX นะครับ ด้านหลังก็จะมีลวดลายเหมือนกันนะครับ งานตัวเนี้ยเขาเนียนเขาเนียบมากนะครับ feel สัมผัสเนี่ยพรีเมียมเลย แล้วก็ไฟตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นผมบ่นไปในคลิป mg75 นะครับ ตอนนี้เขาก็ใส่มาให้แล้วนะครับ แต่ว่าจะปรับไฟไม่ได้นะครับ มันจะเป็นไฟแสดงสถานะของ Caps Lock เฉยๆครับ ก็เสียดายนิดนึงนะครับเขาน่าจะแบบให้ทำไฟ RGB ได้อะไรอย่างนี้ งานประกอบของ IYX IROK Carotmas เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ งานประกอบเขาแน่นหนาดีเลย โครงสร้างก็จะเป็นแบบ Gadget Mount นะครับ เหมือนกับ mg75 เลยวิธีถอดเหมือนกันเลยครับ คือดึงตัว top case ออกแล้วก็สามารถยกทั้งบอร์ดออกได้เลยครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็น mg75 75 เราจะยังไม่สามารถยกออกได้ เราต้องเอาสายแพรออกก่อนเราถึงจะยกตัวบอร์ดออกได้ครับ แต่ตัวเนี้ยเขาไม่มีสายแพรไปยัง daughter board แล้วนะครับเขาจะเป็นแบบ pin connector ครับ ก็คือมันจะเป็นแบบหน้าสัมผัสนะครับ ก็คือยก top case ปุ๊บแล้วก็ยกตัว PCB ออกได้เลยครับ แล้วก็ที่ว้าวเลยคือเขาสามารถแต่งโครงสร้างของตัว gasket ได้ครับ แบบแรก default ที่เขาใส่มาเลยเนี่ยจะเป็นซิลิก้าเจลครับ จะเป็น default เลย ความยวบก็จะมีให้ระดับหนึ่งครับ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบสปริงได้ โดยให้เราดึงตัวซิลิก้าเจลตามขอบเพจออกให้หมดครับ แล้วก็เอาสปริงเนี่ยไปวางตามช่องว่างๆที่เขาเอาไว้ให้วางสปริงจะเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ประกอบทุกอย่างลงไปครับ แค่นี้เราก็จะได้ความแน่นแล้วก็ความเด้งขึ้นมาระดับหนึ่งครับ หรือถ้ายังเด้งไม่พอเนี่ยเขาก็มีแบบแม่เหล็กให้ด้วยนะครับ การทำงานของตัว gasket แม่เหล็กเนี่ยคือให้แม่เหล็กมันดันกันนะครับ เพื่อเป็นแรงยกเพจกับ PCB วิธีทำก็ง่ายมากๆนะครับ ก็คือให้เราเอาตัวกิ๊บใส่แม่เหล็กขาวๆตัวเนี้ยไปใส่กับช่องตามล็อกตามขอบของตัวเพจนะครับ พอใส่ได้แล้วก็เอาแม่เหล็กใส่เข้าไปในตัวกิ๊บตรงนั้นครับ แล้วเราก็เอาแม่เหล็กใส่เข้าไปช่องตรง bottom case ตรงนี้ แล้วก็ขันน็อตให้ครบครับ แล้วก็ประกอบเข้าด้วยกัน แล้วเราก็จะได้ความเด้งประมาณนี้เลยครับ แต่ก็น่าเสียดายอีกครับ พอเราเอา top case ประกอบใส่ทุกอย่างเข้าไปเนี่ย ความเด้งมันหายแทบจะไม่เหลือเลยครับ แล้วตัวเนี้ยเขาก็จะ mod มาทั้งหมด 4 จุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็นซิลิก้าเจลครับ ถัดลงมาก็จะเป็น protective film ครับ ที่อยู่คั่นกลางระหว่างสวิตช์กับ PCB แล้วก็จะมีโฟมซับเสียงอยู่ด้านล่างนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแผ่น PET base แน่นอนว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ก็รองรับการ hot swap มาตรฐาน KS20 อยู่แล้วนะครับ เผื่อใครอยากอัปเกรดสวิตช์ให้เสียงดีขึ้นนะครับ แล้วก็จุดเด่นหลักๆของตัวนี้เลยคือสวิตช์ครับ สวิตช์ตัวนี้เขาอยู่ในคีย์บอร์ด HE ตัวท็อปๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ สวิตช์ตัวนี้คือ TTC Com RGB ครับ เป็นสวิตช์ที่ wobble น้อยแล้วก็เสถียรครับ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้มันมีสวิตช์ตัวไหนที่คุ้มค่ามากกว่าตัวนี้ไหมก็ขอตอบเลยว่ามันมีครับ เช่นพวกดูฮักอะไรพวกนี้ราคาแบบ 10 ตัวแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองราคาเขาดีมากๆนะครับ แต่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นสวิตช์ที่เขาใส่มาให้จากตัวโรงงานเลยนะครับ TTC Com RGB ตัวเนี้ยถ้าเราเทียบกับสวิตช์ที่เขาเคยออกมาก่อนหน้าอย่าง OKT Starlight OKT Purple ผมว่า 2 ตัวนั้นน่ะก็ทำได้ดีแล้วนะครับ ดีมากๆเลยแหละ แต่แน่นอนว่าแบรนด์ IYX เขาก็เป็นแบรนด์ที่ทำตัวท็อปตัวจบอยู่แล้วก็ไม่แปลกที่เขาจะใส่มานะครับ เพจที่เขาให้มาก็เรียกได้ว่าเป็นเพจที่แข็งแรงที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับเขาทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความแข็งแรงมากๆครับแต่ก็แลกมาด้วยเสียงที่มันแหลมพอมาบวกกับสวิตช์ TTC ที่ขึ้นชื่อเรื่องเสียงมันแหลมอยู่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียงมัน crack มากๆครับ Keycap ตัวเนี้ยที่ผมได้มาจะเป็นแบบ Metallic Texture นะครับ ก็คือ PBT ทำผิวนั่นแหละ Keycap ก็จะเป็นแบบเดียวกันที่อยู่ใน IYX Mu 68 Ultra เลยนะครับ แบบเดียวกันเลย การวางไฟตัวเนี้ยก็จะวางแบบ South Facing นะครับ ไฟงานวัดก็สว่างตาแตกเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Performance และการเล่นเกมเนี่ย อย่างที่ผมบอกคีย์บอร์ดตัวเนี้ยมันสามารถปรับได้ต่ำมากๆ Actuation Point กับ Rapid Trigger เนี่ยปรับได้ต่ำสุดถึง 0.001 มิลลิเมตรมันต่ำเวอร์มากๆนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ได้หมายว่ามันจะต้องต่ำอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ หรือ scan rate มันจะต้องไปถึง 256,000 คือมันยังไม่จำเป็นนะครับ ขอแค่ตอนนี้ทำ Actuation 0.01 หรือ Rapid Trigger 0.01 แม่นๆ clean clean Dead Zone น้อยก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ การใช้งานของผมเนี่ยก็ปรับต่ำสุดซิ่งสุดทุกค่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้เจออาการหลอนอะไรเลย อาจจะเพราะอัลกอริทึมใหม่ที่เขาใส่มาครับ ที่ป้องกันการใช้งาน 0.001 มิลแล้วมันหลอน อย่างอัลกอริทึม Aim at Adaptive High Precision RT Algorithm ครับ จะไม่ได้ใช้พวก G Turbo Gen 2 เหมือนกับ mg75 นะ Latency ตัวนี้เขาก็เคลมไว้อยู่ที่ 0.125 millisec Polling Rate จะอยู่ที่ 8K ครับความเร็วถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง IYX Mu 68 Ultra หรือ mg75 ที่เป็นรุ่นน้องเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยมันทำได้ดีกว่าพวกนั้นสักประมาณ 10-15% ครับ คือมันก็เร็วขึ้น แต่ถ้าเทียบกับ Venom ผมก็จะให้ Polar 75 เนี่ย ตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 90% ของ Venom แล้วกัน ซึ่งทุกวันเนี้ยผมก็เมน Polar 75 เป็นหลักนะครับ เพราะด้วยเรื่องไซส์เรื่องปุ่มการใช้งานต่างๆ ค่อนข้างที่จะสะดวกกว่า 60% ครับ scan rate แบบ Full Key ตัวเนี้ยจะวิ่งอยู่ที่ 32,000 นะครับ Single Key เนี่ยจะอยู่ที่ 256,000 คือถ้าให้ผมเดาเนี่ย Single Key เขาน่าจะ boost อยู่ที่ WASD ที่ boost ไป 256,000 ครับ ตัว Microcontroller เนี่ยที่ใส่มาก็เป็นตัวใหม่นะครับ เขาจะเรียกว่า 480 MHz Top Microcontroller ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น Web-based Software เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแวะชมซอฟต์แวร์กันนะครับ โอเค นี่คือหน้า Web-based Software ของ IYX Polar 75 นะครับสำหรับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ทุกคนที่ด้านล่างนะครับแต่หลายคนก็น่าจะใช้กันเป็นแล้วแหละครับ ก็กดเข้ามาอย่างแรกที่เราควรทำเลยเนี่ยคือการ calibrate key ก่อนนะครับ ให้ไปที่ขวาบนแล้วก็กด Start Key Calibration แล้วก็กดปุ่มทุกปุ่มลงให้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาดูแบบคร่าวๆนะครับ ไปเร็วๆนะครับ หน้า Magnetic อันนี้เอาไว้ปรับค่า Actuation Point Rapid Trigger แล้วก็ Dead Zone นะครับสำหรับค่าที่ผมเซตไว้จะมี WASD Shift Control ที่ต่ำที่สุดทุกค่านะครับ ที่เหลือผมจะเซตเป็น 0.4 มิลนะครับ แล้วก็ส่วน Space Bar ผมจะตั้งให้มีระยะกดหน่อยก็คือ 0.6 มิลนะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนสวิตช์เราสามารถมากด Set Group ได้นะครับ แล้วก็เลือกสวิตช์ที่เราใช้ได้เลย ถัดมาก็จะเป็นหน้าไฟนะครับ ตรงนี้เอาไว้ setting ไฟต่างๆ ความสว่างแล้วก็โหมดไฟก็เขาจะมีให้เลือกเยอะเลยครับ ถัดมาก็จะเป็น Action ตรงนี้ใครที่ใช้ SOCD SnapTap เนี่ยก็สามารถมาเซตกันได้เดี๋ยวผมจะเซตให้ดูนะครับ ผมจะเลือกปุ่ม A แล้วก็เลือกเป็น KME นะครับ เขาจะเรียกว่า KME นะ ก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกปุ่มคู่กันที่เป็นปุ่ม D ตอนนี้ที่เขาอัปเดตมาใหม่เขาก็จะมี priority ให้เราเซตแล้วนะครับ ก็สามารถมาเซตกันได้ พอเลือกปุ่ม D เรียบร้อยปุ๊บ กด save เรียบร้อยครับ แค่นี้ SnapTap ก็เข้ามาอยู่ที่ปุ่ม A กับ D ของเราแล้ว ถัดมา Basic ครับ Basic เอาไว้เซตพวก Polling Rate นะครับ แล้วก็เปิด Super Responsive Mode ได้ ตรงนี้อย่าลืมมาเช็คกันนะครับว่าคีย์บอร์ดทำงานที่ 8K อยู่หรือเปล่า สุดท้ายก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับ สามารถมาเซตโปรไฟล์ได้ อย่างผมจะเซตไว้ 2 โปรไฟล์นะครับ ก็คือ Gaming แล้วก็ Work ก็คือเซตโปรไฟล์แยกกันเลยนะครับ แล้วก็สามารถ Import Export โปรไฟล์ของเราได้เหมือนกัน ตัวนี้เขาพิเศษหน่อยครับ เขาอัปเดตมาใหม่ก็คือ Key Tester ครับ สามารถมา test ปุ่มกันตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าเว็บก็ถือว่าดีมากๆ สำหรับการเช็คเฟิร์มแวร์อัปเดตให้ไปที่ขวาบนครับ แล้วก็ดูที่เฟิร์มแวร์ว่ามีอัปเดตหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ถ้ามีอัปเดตเขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนให้เราอัปเดตกันตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับ Web-based Software ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับราคาของ IYX Polar 75 ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 999 หยวนนะครับ แต่ตอนเนี้ยของเขายังไม่เข้าไทยนะครับ ก็ต้องรอกันไปก่อนนะสำหรับใครที่อยากได้ โอเค มาสรุปกันนะครับ คือใครต้องการคีย์บอร์ด 75% Pre-built สเปคเทพ สเปคท็อป ตัวจบ ต้องตัวนี้เลยครับ ตัวเนี้ยมันชนพวก Reni 75 RT หรือ Su 75 ที่กำลังจะออกใหม่มาตอนนี้นะครับ ได้สบายเลยครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง IYX แล้วก็ Big Penguin ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนคลิปนี้ ใครที่สนใจหรืออยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ IROK IYX Carotmas และ Big Penguin เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดถูกใจไว้ด้วย เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน